Bigseller สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bigseller ทางออกของทุกคนในการคัดลอกสินค้าและหาสินค้าในที่เดียว เพราะว่าเพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถคัดลอกสินค้าจากแพลตฟอร์มอื่นมายังร้านค้าของเราได้เอง ขั้นตอนแรกเลือกสินค้าที่ต้องการคัดลอก กดปุ่ม Scrap to Bigseller ขั้นตอนที่ สอง ดึงสินค้าลงใน Bigseller ขั้นตอนที่ สาม ระบบจะค้นหาสินค้าเดียวกันจากแหล่งสินค้าหลาย ๆ รายให้เราได้เปรียบเทียบ ราคา เวลาจัดส่ง การขาย สามสิบ วัน อัตราการซื้อคืน เป็นต้น ขั้นตอนที่ สี่ การนำสินค้าเข้ามาในร้านค้าหลายร้านในคลิกเดียว และขั้นตอนสุดท้าย เผยแพร่สินค้าอย่างง่ายดาย โดยการเผยแพร่สินค้าแล้วเริ่มขาย เราสามารถกำหนดราคาขายตามราคาขายส่งแหล่งสินค้า และแก้ไขข้อมูลอื่น ๆ ได้ มาใช้ Bigseller แล้วมาดูยอดขายที่เพิ่มสูงขึ้นของทุกคนกันเถอะ Bigseller ผู้ช่วยธุรกิจออนไลน์อัจฉริยะของทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจแบบนี้ และถ้าทุกคนสนใจใช้ระบบอย่าลืมไปคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เพื่อลงทะเบียนใช้งานได้เลยจ้า